สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่สวน Cactister อีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็ที่อยู่ข้างเราก็คือน้องเบสนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
น้องเบสสวัสดีค่ะ
ับ
แล้วก็วันนี้นะคะ เราพามาเยี่ยมที่สวน Cactister อีกแล้วนะ บอกเลยว่าวันนี้เป็นช็อตเด็ดของ Gymno ด้วยเลยนะคะ ก็คือเป็น Gymno gen ใหม่ของที่น้องเบสได้ breed พัฒนาขึ้นมานะคะ
ได้ครับ
ซึ่งเราเคยมาถ่ายแล้วแหละ Gymno สวยๆที่ Cactister นะคะ ถ้าใครอยากตามไปดูก็เดี๋ยวเราปักรายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ เป็น Gymno สิบโคลนที่น้องเบสพัฒนามาอันนั้นนะคะ ก็ตามเก็บกันได้ แล้วก็คลิปนี้เป็น gen ใหม่ที่เราบอกเลยว่าสวยมากๆ เดี๋ยวให้น้องเบสอธิบายรายละเอียดกันอีกทีนึงนะคะ ส่วนรายละเอียดการติดต่อเดี๋ยวเราขึ้นรายละเอียดไว้ให้แล้วก็ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ เดี๋ยวเรา
ลุยกันเลยครับ
ไปดูการ gen ใหม่ของ Gymno ที่ Cactister เลยค่ะไปดูค่ะ
ครับ
โอเคค่ะตัดมาที่โคน
ครับ
gen ใหม่ Gymno นะคะนี่น้องเบสหยิบมาอะไรคะเนี่ย
คนนี้ชื่อว่าซูเปอร์โนวาครับ
เฟอร์โนวา
ใช่
อุ้ยทุกคนดูอ่ะซูมใกล้ๆ
มุม top เขาจะเป็นอย่างนี้ฮะ เขาจะมีลักษณะเด่นของเขาคือเป็นไม้ฟอร์มใหญ่นะครับแล้วก็มีฟูคูเรียวทั้งทุก
อืม อืม ฟุคุเรียว
ต้นเลยนะ
อุ้ยสวยมากนะ
ใช่ให้ดู side view ครับ
อืม
side view ก็จะเป็น บั้งหนาๆ
side view บ้างหนา
หยักลึกนะแล้วก็
แล้วเตี้ยเนอะแป้นเนอะเออ
ใช่ครับอันเนี้ยผมก็ proof มาประมาณ เนี่ยไซส์แบบเนี้ยก่อนที่จะออกมาสู่ตลาดส่วนใหญ่ทุกโคลนในสวนของเรานะครับก็จะแบบ
อืม ค่ะ
อย่างนี้เลย อย่างน้อยก็จะได้ให้เห็นว่าแบบสามไซส์เนี่ยมันมีอะไรที่มันต้องเหมือนกันแบบขนาดนี้อะไรเงี้ย
นี่ อ๋อ อันนี้คือนี่ซูเปอร์โนวานะคะ
ใช่ครับมีลักษณะเด่นที่เป็นไม้ฟอร์มใหญ่
ไม้ฟอร์มใหญ่
มีบ้างที่ชัดเจน
อ่ะบ้างชัดสวยชัดเจน
ใช่ครับแล้วก็
อ่ะฟุคุเรียว
พยายามขยายให้แบบเวลาเขาอันนี้อายุเยอะๆแล้วเนี่ยไม่ได้แบบเป็นแนวสูง
อ่า
ซึ่งแบบแตกต่างจาก generation เก่ามากอะไรเงี้ย
อ่าใช่ส่งแป้นสวยเลยนะคะนี่แล้วก็บ้าง
ใช่
ยักษ์หยักชัดเจนนี่เหมือนยกขึ้นมาแล้วก็เป็นเหมือนที่เล็กนิดๆด้วยนะคะ
ใช่ มันเหมือนทีเล็ก นิดๆด้วยนะครับ ถ้าจับไปนี่จะรู้สึกว่าถึงความนูนของของเส้นเขาด้วยนอกจากที่เป็นลวดลายอย่างเดียวนะครับ
อืม นูนของเขา texture ของเขาอืม อ่านี่ค่ะแล้วก็อันนี้เป็นไซส์
ไซส์ไซส์เรียกว่ากลางดีไหม
โอ้ยใหญ่พี่ว่าใหญ่แล้วล่ะ
<laughs> ไม่รู้จะเรียกไซส์ไหนเลย
ใหญ่มากทุกคนเป็นไม้ใหญ่แล้วก็สวยมากนะคะนี่ค่ะนี่
เออ อืมซูเปอร์โนวานะครับ
อืม ซูเปอร์โนวาซูเปอร์จริงๆนะคะนี่
ใช่ เพราะว่าเออก็เลยแบบจริงๆ
นี่ค่ะ
ชื่อนี้ก็ได้มาจากแบบ
อืม
เพลง Oasis <laughs> โอ้รู้ไวเลยอะครับ
<laughs>
<laughs> รู้ไวเลยเออคือแบบเออมันมันเหมือนจริงๆ
สีสวยจริง
feel feeling มันได้อะไรเงี้ยซูเปอร์โนวา
นี่ค่ะซูเปอร์โนวานะคะ
ครับ
ซึ่งตอนนี้มีจำนวนสามารถเพื่อนๆในช่องชาวช่องสามารถจอง
จองจองได้
จับจองได้
<laughs> แต่ขอขอได้จำนวนอีกนิดนึงก็แบ่งได้ครับขอเวลาอีกนิดนึงแต่ว่าอันเนี้ยก็เมคเมคแล้วว่าแบบเออน้องมีความแบบ
ทำจำนวนอืม ได้ เล็งไว้ สวย
ใช่ใหญ่
ใครชอบไม้ทรงนี้แป้นใหญ่บ้างชัดนะคะ texture สวยแบบนี้ซูเปอร์โนวานะคะนี่ค่ะ อันนี้คือ gen ใหม่อีกหนึ่งอันของ Cactister นะคะนี่ค่ะอ่าเรามาอีกชุดหนึ่งนี่นะคะ อันนี้อะไรคะน้องเบส
อืมต้นนี้จะเป็นโซนอยู่ในซีรีส์ที่เป็นแบบลูกจากซีเปียบีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อค่ะ
เขาก็จะมีแบบสไตล์สีที่มันจะเป็นเหมือนสีที่ออกไปทางเข้มกลางอ่อนและมี texture ที่มีความแตกต่างกัน
ว้าว นี่
เนี่ยอย่างต้นเนี้ยที่พี่เจี๊ยบถ่ายอยู่นะครับต้นนี้ชื่อว่าสโมกี้ที่
อ่า สโมกี้เหรอ
ใช่เพราะว่าปกติแล้วเนื้อยิมโนที่เราเห็นส่วนมากก็จะเป็นเนื้อที่เป็นเงาเงาอะไรแบบนี้
โห เงาเงาอืม
แต่เนี้ยจะให้เนื้อสัมผัสที่มีเหมือนลายจุดๆและมีทาทองที่เป็นด่างด่างร่อง
อืมเหมือนสโมกี้จริงๆด้วย
ใช่ถ้าถ่ายจากมุม top จะเห็นถึง
อืม
เส้น
เอ้ยมีมีร่องร่อง
ใช่สีที่แปลกอ่ะก็เลยรู้สึกว่าเออตอนนี้เราอยากจะเลือกที่จะทำโคลนเพราะว่าเขามีเอกลักษณ์และในตัวเนื้อของ
แปลกมาก
body ของเขาอะครับก็จะมีเหมือนเป็นเนื้อทรายๆเป็นเนื้อ matte อยู่ในตัว
อื ม ถ้าจะเห็นว่าปกติเราจะเห็นเป็นเป็นแบบเงาเงาอะไรอย่างนั้นเนาะแบบนี้เงาเงาอย่างนี้ค่ะ
ก็เลย อ่าแบบเนี้ยที่เราเห็น ใช่ครับแต่ว่า
แต่ว่าสโมกกี้มีเอกลักษณ์มากก็คือเนื้อจะแบบเป็นเอ่อเนี่ยค่ะสโมกกี้ออกมาตรงนี้เห็นชัดเจนเลยนะคะเป็นผิวด้านเนาะ
อืม ใช่ผิวเนื้อ matte นิว
อืม matte
ด้านแล้วก็มีสีที่แปลกตาในสไตล์ของซีเปีย
สวย แปลกตาจริงๆ สโมกกี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่มีเอกลักษณ์มากนะคะ ดูจาก top view แล้วก็เขาก็มีเส้นบ้างเนี่ย ออกแดงๆเนาะ
ใช่ครับ
สีสวยมากนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะสำหรับสโมกกี้นะคะ เป็นอีกหนึ่ง gen ยิมโนด่างของ Cactister นี่ค่ะ สวยเนาะอืม
อืมมันเป็นร่องแล้วเราตรงเนี้ยครับมันร่องมันเป็นสีที่ซีเปียรู้สึกว่าเออมันเป็นซีเปียที่สีพิเศษ
ค่ะ สีเปียสีพิเศษร่องสวยชัดแล้วก็บั้งนี่ค่ะ บั้งชัดเจนด้วยนะคะ จ่ายหน่ออืม
มันก็ไซส์กำลังดี
จ่ายหนอหน่อก็สีออกแล้วนะหน่อก็ออกสีสีสีเปียแล้วนะเนี่ยโอเคค่ะ
ใช่ใช่ครับ ส่วนตัวที่สอง อันนี้จะชื่อว่าเครมบูเล่ครับ
เครมบูเล
ชื่อนี้คุ้นไหมค่รับ ถ้าใครสายขนมนี่คือรู้เลย <laughs> เครมบูเล่เกิดจาก
เครมบูเล่ใช่
ถ้าถ้าเราสังเกตจากขนมของเครมบูเล่มันคือการ
ค่ะ
torch น้ำตาล ให้ให้มีแบบ มีไม่ไหม้นิดนึงเนาะแล้วเป็นสีนั้นนะอันนั้นก็แรงบันดาลใจมาจากอันนั้นเลยครับ
เออ เออ
เพราะว่าโดยปกติเราจะเห็นซีเปียสีออกประมาณโทนนี้เนาะเหลืองๆนิดนึง <coughs> แต่ว่าอันเนี้ยในฤดูฝนที่พี่เจี๊ยบมาถ่ายตอนเนี้ยมัน
อืมค่ะ ค่ะ
น้องเขาก็ยังคงเป็นสีที่น้ำตาลเข้มไหม
ใช่ ถ้าสังเกตจะเห็นสีน้ำตาลเข้มแล้วออกสีไม่ไหม้เนาะแล้วก็แบบ
ใช่
มีเอกลักษณ์อีกหนึ่งสี ซึ่งเป็นเฉดที่เหมือนจะคล้ายๆกับอันอันนี้แต่สีจะ dark ขึ้นมาอีกหน่อยนึงเนาะอ๋อสวยจัง
ใช่ใช่ สำหรับ สายแมนๆที่ชอบ
สายแมนแมนที่ชอบนะคะ สวยมากนี่
มันจะเข้มๆเท่ๆหน่อยครับ
เข้มเท่
อืมต้นนี้ชื่อว่าเครมบูเล่
นี่ เครมบูเร่นะคะเดี๋ยวเราดู
ซึ่งใจหน่อได้นิ่งดีเลยฮะ
top view ให้ ใจหนอนิ่งมาก
อืมอันนี้ต้นที่สอง
นี่ค่ะ แล้วมีปุยด้วยเหรอ เป็นเป็นปุยปุยด้วยเหรอ
ใช่ใช่ครับเขาจะมี detail นี้เหมือน คือตัวเนี้ยถูก match ได้หลายหลาย genetic อยู่ครับ
น่ารัก
ที่ลองทำอันนี้คือไซส์ที่ถ่ายอันนี้คือไซส์กลาง
ไปอีกแบบนึง อ่าใส่กลางนะคะ นี่คืออีกหนึ่ง gen ใหม่ของยิมโนด่าง Cactister เครมบูเล่ค่ะ สวยมากๆนะคะ นี่ค่ะ
อันนี้จะเป็นต้นที่สามในซีรีส์ที่กำลังจะออก
อ่า
อาชื่อบราวนี่ครับ เขามีเอกลักษณ์เรื่องเป็น sepia ที่เป็นลายแบบ invert หน่อยนะ แต่ว่าเป็นการไล่เฉดเห็นได้ว่าแบบยอดเขาจะสว่างแล้ว
อ๋อยอดสว่าง
แล้ว fade ลงเป็นสีเข้ม
อ่า
อืม เป็นหนึ่งต้นที่คิดว่าไอ้สีเขาน่ารักดี
มีเอกลักษ ณ์น่ารักจังนะคะ บราวนี่ไม่ชื่อที่ที่โคนที่สวนแคคติเตอร์ไม่ขนมก็กาแฟนะคะ
อืม ขนม
<laughs> สองอย่าง นี่ค่ะ
อ่ะหาสิ่งที่ใกล้ตัวครับ
บราวนี่นะคะ
<laughs> ใช่
สีสวยยอดนี่เปิดสว่างมานะคะแล้วก็
แล้วเขาก็จะค่อยๆไล่เฉด
พอไล่เฉดลงมาข้างล่างนี่ก็จะออกสีแบบนี้เลยนะคะ สีออกสีเปียเนาะสีแบบนี่ค่ะ
ใช่
เป็นเอกลักษณ์อืม
เอาใจ สายซีเปียแล้วตอนนี้โดยมีเอกลักษณ์คือตอนชามเล็กไซส์กลางจนถึงใหญ่
อืม
จริงๆเวลารดน้ำเนี่ยเขาจะแบบใสมากจะเป็นเนื้อใสๆตึงๆ
อืม อื
ยิ่งหน่อที่เป็นหน่อเด็กๆนะครับตึงมาก
ม ค่ะค่ะ
อืมแล้วก็สีก็ไล่เฉดเหมือนแม่เขาเป๊ะมากเหมือนกัน
บราวนี่สวยมากทุกคนดูนะคะนี่ และนี่คือยอดของเขา แสดงว่าสามอันนี้คือเซตที่เป็นเซตซีเปียซีรีส์เนาะ
ใช่ครับก็คือเป็นซีเปียไฮบริดมาอีกทีหนึ่งแล้ว
นี่ค่ะ อ่าซีเปียไฮบริดอันนี้คือบราวนี่สวยมากอีกหนึ่งนะคะ
ครับ
แล้วเครมบูเล่ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสโมกี้นะคะ สวยทั้งสามอันเลยนะคะ ก็เป็นอีก gen ใหม่ของ Cactister นะคะ นี่ค่ะ สวยมาก นี่ทุกคนและอันนี้เป็นอีกหนึ่ง gen ยิมโนด่าง Cactister ทุกคนดู top view นี่ อันนี้อะไรคะเบส
คนนี้ชื่อโรสโกครับ
Rose Gold แล้วสีคือ Rose Gold คือถ้าโดนแดดนี่ก็คือจะ
ใช่จะสีแบบออกเป็นแบบชมพูแล้วก็โกโก้หน่อยก็เลยแบบเออเป็นโรสโกแล้วกันครับ
Rose Gold อ่า top view ว่าสวยแล้วอืม
เขา เขาจะเป็นลูกของทีเล็กที่เป็นไม้ฟอร์มใหญ่นะเพราะปกติใน เราจะเห็นว่าเหมือนแบบในใน
อ่า
genetic ของทีเล็กครับก็จะเป็นไม้ที่เป็นฟอร์มค่อนข้างเล็กเนาะแล้วก็
อืม อ๋อ
ให้หน่อยุบยับไปหมดเลยแต่ว่าอันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งต้นที่เป็นฟอร์มใหญ่มากๆแล้วก็มีบ้างที่
อ๋อ
contrast ชัดเจนนะครับ
อืมสวยมากจริงๆอ๋อเพราะว่าความที่เขามีเชื้อเป็นทีเล็กด้วยใช่ไหมคะเขาก็เลยเป็นหยัก
อืม ใช่ครับ
texture แบบหยัก
เกล็ดเกล็ด
เกล็ดเกล็ด
ในระหว่างภูมี texture ที่รู้สึกใหม่สำหรับผมอยู่ว่าแบบเขาจะมีเกล็ดอย่างเงี้ยครับที่น่าสนใจ
อืม ค่ะ อ่านี่ไง
ออกมาอืม
ชัดมากสายหยักหยักไม่พอแล้วยังเป็น pattern แล้วก็บ้างชัดด้วยบ้างออกเป็นเขียวเนอะ
ใช่ ใช่เขียวเข้าบ้างชัด
แล้วก็ล่อง ล่อง Rose Gold ออกชมพู
ใช่สีจะ peak กว่านี้ได้ตอนนี้มันจะอยู่ในฤดูฝนก็จะออกเป็น two-tone อยู่ครับ
ขอจองไว้ก่อนนะ <laughs> นี่ค่ะ
มีมีช้ำไปบ้างแล้วแต่รอรออีกนิดนึงครับ
Rose Gold แล้วยอดเขาก็ออกสว่างหน่อยเนาะนี่
อืมอืม
สวยมากๆนะทุกคนนี่ค่ะ Rose Gold เป็นอีกหนึ่ง gen ที่ Cactister พัฒนาขึ้นมาแล้วมีเอกลักษณ์อีกแล้วนะคะ เรียกได้ว่าทุกโคลนเนี่ยไม่ว่าจะ gen เก่าหรือ gen ใหม่เนี่ยมีเอกลักษณ์ทุกอย่างเลยทุกต้นนะคะนี่ และอันนี้คือส่วนผสมของทีเล็กเนาะ
ใช่ครับ
จะได้ความหยักออกมา แต่ว่าในความหยักนั้นมี pattern ที่สวยแบบนี้เลยนะคะนี่ นี่คือ Rose Gold นะคะ เป็นอีกหนึ่งโคลน gen ใหม่สวยมากๆค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง gen ใหม่ อันนี้อะไรนะคะเบส
น้องชื่อ Paper X ครับ
Paper X นะคะโหดูแค่
ใช่ครับ
top view นี้ก็สวยแล้ว
ฟอร์มใหญ่มากนะ
ฟอร์มใหญ่มากอะดูดูขนาดมือกับ
ใช่ side view ก็จะเป็นนี้ครับ
ต้นใหญ่จริงๆ โอ้
บ้างเขาจะเป็นบ้างที่แบบแท็บใหญ่ๆสีก็จะออกเป็นทางเหมือน
อืม ค่ะ
tricolor ครับก็คือมีสีพื้นที่เป็นสีเหลืองเนาะ
สีพื้นสีเหลือง
แล้วก็มี มีสันแล้วก็ตัว body อาจจะเปลี่ยนไปทางโทนส้มได้เลย
อ่า เราก็จะเห็นมีทั้งสีเหลืองนะคะ เขียว แล้วก็ตรงเนี้ย ตรงสันตรงเนี้ยเป็นสีส้มออกมา
ใช่
โอ้ นี่ค่ะ เหมือนลายเสือเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่แล้วบั้งใหญ่ๆชัดเจน
อืม บ้างใหญ่ชัดมาก
อันนี้ก็มีเพื่อนๆหลายคนทักมารออยู่เหมือนกันครับ
อืม อ่า สวยจริงๆ
ผมเองก็พยายามทำจำนวนให้ อยู่
Paper X นะคะ
ใช่เป็นหนึ่งต้นที่จ่าย
อืม
genetic เรื่องเอ่อลายด่างที่ดีนะ
อื
แล้วก็เป็นไม้ฟอร์มใหญ่ครับ
ม ค่ะ นี่เหมือนไม้ยิมโนแคคติสเตอร์ไม้ฟอร์มใหญ่แต่ว่าไม่สูงเนาะ เป็นแบบแป้นๆป้อมๆ
ใช่ มันเป็นยีนใหม่ที่พยายามพัฒนาว่าแบบ
อืม อืม
เออจริงๆปลายทางเราจะรู้ว่าแบบไม้จะเป็นทรงสูงทั้งหมดอยู่แล้ว แต่ว่าเพียงแค่ว่าเราพยายามเรียกว่าอะไร
ค่ะ อืม
ยืดเวลาของการทำ
อ่า
แล้วก็ฟอร์มขยายออกข้างให้มากที่สุด
เห็น เห็นอันนี้นะคะ ต้นใหญ่มากนะ แต่ว่าไม่ได้ยืดขึ้นสูงเนาะ แต่เขายังมีความเป็นแป้นอย่างนี้อยู่นะคะ นี่ค่ะ Pepper X เป็นอีกหนึ่งโคลนเจนใหม่ที่สวยมากๆ อีกหนึ่งโคลนของ Cactister นะคะ นี่ค่ะ Pepper X ค่ะ สวยมาก โอ้ อันนี้สีชมพูหวานมาเลย อันนี้คืออะไรคะเบส
น้องคนนี้ชื่อ Pink Coral ครับ
Pink Coral นะคะ
ใช่
โอ้ แล้วยอดเขาเปิดเป็นสีสว่าง ออกเหลือง
อืมแล้วก็อาจจะเป็นช่วงฤดูฝนนิดหน่อยครับแต่ว่าถ้าเป็นช่วงแดดดีๆก็จะทำให้สีเขาฉ่ำเป็นลูก
ๆค่ะ อื ม
ไฮบริดจากเหมือน
อืม
Pink Diamond อีกทีหนึ่งแหละครับแต่ว่า
อ่า
เขาจะเหมือนมีหนามที่สั้นลงทรงแป้นขึ้น
แป้นจริง อันนี้แป้น
ใช่ลายก็จะมี contrast ที่ชัดเจนนะครับสายหวานเอาใจสายหวานนะครับ
แป้นมากนะคะ อ่า เอาใจใส่หวาน หน่อออกมานี่ชมพูปิ๊ดเลยนะคะ ดูค่ะ นี่ แล้วก็บ้าง บ้างก็ชัดอีกแล้วเนาะ ออกแบบมีเขียวแต้มขึ้นมานะคะ
ใช่
นี่ แล้วสีก็สวยมากๆนะคะ Pink Coral สมชื่อจริงๆนะคะ นี่ค่ะ และได้ความแป้นของน้องด้วย และที่สำคัญถ้าเราดู top view ยอดเขามีแต้มสว่างออกสีเหลืองๆหน่อยเนาะ อืม นี่นะคะ Pink Coral สายหวานนะคะ สาวๆ หรือว่าหนุ่มๆที่ชอบสายหวานก็ได้นะ อันนี้สวยมากนะคะ Pink Coral เป็นเจนใหม่ของ Cactister อีกหนึ่งโคลนที่น่าเก็บมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ อ่า โอ้โห อันนี้ขึ้นกล้องมาก เพราะว่าด้วยความที่ร่องเขาสว่าง ตัดกับความเขียวใช่ไหมคะ อันนี้อะไรเอ่ย
น้องคนนี้ชื่อพิงมิวครับ
Pink Milk
ใช่อันนี้ได้แบ่งมาจากพี่บีพี่อาร์ม
อ่า
อ่าพี่บีพี่อาร์มอ่า
ค่ะ มีเอกลักษณ์มาก
ใช่
อืม
อันนี้เป็นหนึ่งโคลนที่ผมรู้สึกว่าอันนี้อาจจะไม่ใช่เป็นคนของผมเองแต่ว่าเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่าเอ้ยเนี่ยน่าน่าเก็บน่าสะสมเพราะรู้สึกว่าสวยเพราะเพราะบางโคลนในในสวนเราเนี่ยอาจจะไม่ได้เก็บเฉพาะโคลนของเราเองไงเพราะเราเองก็ยังชอบแบบเดินช้อปปิ้งเนาะแล้วก็เก็บโคลนที่เรารู้สึกว่าอันนี้มันมีความแปลก
มีหลายสี อืม อ
แล้วก็ unique ก็เลยคัดสรรตอนนี้มาแล้วพี่ๆเขาก็ใจดีแบ่งมาให้นี่
ืม อ
ครับอืม
ืม พิงมิวนะคะ เหมือนมีทั้งสีแดงสีเหลืองสีเขียวแล้วก็
ใช่หลายเฉดมาก
หลายเฉดมากในต้นเดียว แล้วก็ texture มีความ ถ้าดูตรงบ้างเหมือนบ้างเขาจะยกแล้วก็มีหยักๆหน่อยๆด้วย
ใช่ครับสีมีมีหลายเฉดในการเหลือบในในส่วนของร่องแล้วก็มีด่างที่กระจายหลายรูปแบบ
อืม อืม ทรงน่ารักด้วยนะคะ นี่ค่ะ พิงมิวนะคะ นี่พิงมิว นี่นมชมพูเหรอใช่ไหม
ใช่ครับจริงๆสีชมพูได้กว่านี้ครับ
น่ารักเชียวนะคะนี่ ใครอยากเก็บนะคะ อีกหนึ่งเจนนะคะ พิงมิวนะคะ นี่ค่ะ สวยมากๆเลยสำหรับสีสันในหนึ่งต้นที่หลากหลายมากนะคะ พิงมิวนะคะ เป็นอีกหนึ่งโคลนที่สวยแล้วก็น่าเก็บมากๆนะคะ นี่ค่ะ โอ้โห ทุกคนต้นนี้ใหญ่มากดูนะคะ ดูไซส์แล้วก็ความกล้าม <laughs> อันนี้ชื่ออะไรนะคะเนี่ย
น้องชื่อ Devil Claw ครับ
Devil Claw นะคะ
ภาษาไทยก็คือเหมือนกรงเล็บปีศาจเนาะ
กรงเล็บปีศาจเพราะว่า
ชื่อนี้ได้มาจาก <coughs> original จริงๆมาจากพี่ภูเขาที่แบ่งมาให้กับพี่เบิร์ดแคตตัสซิล่าครับแล้วพี่เบิร์ดก็แบ่งให้ผมอีกทีนึงซึ่งผมเห็นถึงคือเป็นหนึ่งต้นที่ผมชอบแล้วรู้สึกว่าเออเขามีเอกลักษณ์เพราะปกติหนามยิมโนที่เราเห็นเนี่ยอาจจะเป็นสามหนามเนาะตัวอย่างที่เห็นแบบต้นนี้
อ๋อค่ะ ฮะ ฮะฮะอันนี้ตัวอย่าง อ่ะสามน้ำ
สามหนามหรือเป็นหนามประมาณเนี้ย
ฮะ
ตรงๆหรือหนามโค้งลงเนาะถ้าเป็น
ค่ะ
แอล บี Hybrid ก็จะเป็นหนามที่โค้งลง
ฮะ
แต่อันเนี้ยจะเป็นหนามที่ย้อนขึ้น
อ๋อจริงด้วย เหมือนเป็นเล็บ
เหมือนกรงเล็บอะครับ
กรงเล็บย้อนขึ้นนะคะนี่
แล้วก็ต้นนี้จะเป็นไม้ที่ฟอร์มใหญ่มากถ้าเทียบไซส์กันแล้วเนี่ย
โอ้โห บิ๊กบึ้มเลย
จิ๋ว
อันนี้ฮักเลยเดี๋ยวฮัก
ใช่ครับใหญ่มากแล้วมีเอกลักษณ์คือซิกแพคครับ
อ่า ซิกแพคกล้ามชัดมากทุกคน
ใช่จะมี
ถ้าบอกว่าอันนี้คือเท่มาก เป็นผู้ชายที่แบบเท่มีซิกแพคเลยนะคะนี
ใช่ฟอร์มใหญ่
่ โอ้โห
อายุเยอะแล้วยังไม่สูงเป็นขยายข้าง
ขยายข้างแล้วดูไม่สูงจริงๆนะคะ ฟอร์มใหญ่ไม่สูงขยายข้าง บอกว่าซื้อมานี่โอ้โห
ใช่
ตุบตับมาก
อืม
แต่ก็ดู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 จากหน่อ หน่อน้องนี่ก็
น่ารัก
น่ารักแล้วก็มีกล้ามนะเห็นไหม
ใช่ ผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยเป็นหนึ่งต้นที่มีเอกลักษณ์เพราะว่าเวลาเรามองเนี่ยรู้สึกได้ว่าแบบหนามอ่ะ เขาไม่บดบังสายตาเวลาเรามองใน body ของเขานะครับ
อืมจริงจริงจริงค่ะ
อืมก็เป็นหนึ่งตัวที่เร็วๆนี้จะมีออกมาแบ่งสะสมในตลาดบ้าง
อ่าใครชอบนะคะนี่ Devil Claw นะคะ
ใช่ครับ
สวยมากๆอีกหนึ่งโคลนสวยมากๆนะคะ อันนี้จับจองกันไว้ก่อนได้แล้วเดี๋ยวถ้ามีช่องทางเดี๋ยวทางน้องเบสจะ ประกาศทางช่องทาง Facebook ไอ
คลิปคลิป
จี ไปเยี่ยมชมกันได้ ก็ต้องรีบๆกันหน่อยนะทุกคนนี่ค่ะ Devil Claw
ครับ
อีกหนึ่งโคลนเท่ๆนะคะอันนี้ค่ะ ร่างสุดท้ายยิมโนยังไงมันก็ต้องขึ้นอย่างนี้นิดนึงใช่ไหมคะ
ใช่
แต่ว่าอันนี้คือรุ่นเดียวกันเลยใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าลองดูสิทุกคน นี่ค่ะ อันนี้ยังแป้นอยู่เลยไซส์ใหญ่นะคะนี่นะคะ เพราะฉะนั้นยีนเขายีนเขาเป็นแบบนี้ว่าโตแล้วเขาก็ออกออกข้างออกโตแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เทียบให้ดูชัดๆนะคะสำหรับ Devil Claw ค่ะ สวยมากนี่อ่าค่ะ ที่เห็นอยู่นี้คือ Hall of Fame ของเจนใหม่ยิมโนที่ Cactister นะคะเก้าโคลนนี้นี่เลยค่ะ เราถ่ายให้ดูแล้วก็รายละเอียดต่างๆ ถ้าสนใจก็ทักทายเข้าไป Facebook Instagram นะคะ Cactister ได้เลย เดี๋ยวเราให้รายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ก็เราบอกว่าเอ่อเป็นโคลนเจนใหม่ที่น่าเก็บอีกโคลนหนึ่งเลยนะคะ ทั้งสาไอ้ทั้งเก้าโคลนนี้นะคะ ส่วนถ้าใครสนใจอยากจะไปตามเก็บหรือว่าดูโคลนอื่นๆ ที่เราเคยถ่ายไว้กับน้องเบส Cactister ในโคลนก่อนๆนะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะก็ตามเก็บกันได้เลยนะคะ ติดต่อเข้าไปรายละเอียด Facebook Instagram Cactister นะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันนะคะ คลิปหน้าจะพาไปงานแคคตัสหรือว่าสวนแคคตัสที่ไหน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปด้วยภาพสวยๆ Hall of Fame ของโคลนยิมโนเจนใหม่ที่ Cactister ค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ใครชอบโคลนไหนเม้นพิมพ์มาบอกกันได้นะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ